สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี นะคะ ในศาสตร์การวิเคราะห์ลายมือนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ เริ่มจากเส้น เส้นชีวิตยาวมาถึงเนินเนปจูน เป็นคนที่มีหลักทรัพย์นะคะ บั้นปลายชีวิตได้อยู่กับลูกกับหลาน และเส้นสมองค่ะ ตกมาเนิน เนินจันทร์ นะ ก็เป็นคนที่ เป็นนักจินตนาการ ช่างฝันนะคะ แล้วก็มีเส้นใจค่ะ เส้นใจแยกเป็นตรีแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เส้นใจก็เป็นเกาะ แบบนี้ลักษณะ ระวังเป็นโรค ภูมิแพ้ โรคหัวใจนะคะ และเส้น มีเส้นลาภค่ะ เส้นลาภ ตรงนี้แนบแนบแนบ แนบกับเส้นชีวิต เส้นลาภเนี่ย จะมีสิทธิ์ได้รับเงินทอง ได้รับทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นเงินก้อน แล้วก็ยังมีเส้นลาภตรงนี้ค่ะ มาจากเนินอังคารนะ เป็นการประมูลแข่งขันได้เส้นการเงินค่ะ เส้นอาทิตย์มีหลักคำยันก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลนะคะ และเป็น เป็นรูปดาว แล้วก็มี เกียรติยศชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนที่หาเงินได้ดี มีเงินทองดี มีเส้นตกล่องแสดงว่า หาเงินได้แต่ก็ใช้มากนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ ส่วนตรง เส้นเสานะคะ จะเป็นรูป ดาวเช่นกัน เป็นรูป เป็นรูปสตาร์ เป็นรูปดาว ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกนะ และโรคฟัน โรคลำไส้ อย่าให้ใครยืมเงิน เพราะอาจจะไม่ได้คืน หรืออาจจะถูก ธุรกิจอาจจะถูกหักหลัง สัญญิงสัญญาหรือหุ้นส่วนกับใครก็ดูให้ดีนะคะ เส้น วาสนาขึ้นจากเส้นชีวิต แต่เส้นเนี่ยแปลว่า มี งานมีการงาน หรืออาชีพหลายทางนะคะ และก็เป็นเส้น เป็นลาภเป็นแนบเป็นเส้นโชคลาภตรง เส้นเสาตรงนี้นะคะ เป็นโชคลาภ แล้วก็เป็นแนบโชคลาภตรงนี้เหมือนกัน เช่นกันนะคะ แสดงว่าบุคคลท่านนี้มักจะมีโชคลาภ ได้ได้ลาภมาเป็นเนืองๆนะคะ มีมีโชคลาภมักจะได้เงิน โดยที่ได้ลาภมาจากการงาน จากการทำงาน จากการประมูล การแข่งขัน มีเส้น อุปถัมภ์ มีเส้นอุปถัมภ์ มีเส้น เวลา ยามคับขันก็จะมีคนมาช่วยเหลือ เส้น ใจอ่ะก็แปลว่าเป็นคนที่ เป็นคนเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ มีศีลมีธรรม แล้วก็จะคิดสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ เพราะเป็นรูปตีศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์วาดให้ชัดๆเนี่ย เป็นรูป ตีศูนย์คือเหมือนอาอาวุธพระศิวะนะคะ ก็เป็นคนที่สามารถที่ตัดสินใจได้ดี ส่วนนิ้วก้อย นิ้วก้อยเนี่ย ที่เห็นเล็กแล้วก็สั้น เวลาการเจรจามักจะเสียเปรียบ การเจรจากับผู้อื่นมักจะเป็นคนที่เสียเปรียบ มีเส้น การเงิน เส้นการเงินมาจากเนินจันทร์ยาวนะฮะ ยาวขึ้นมา ยาวขึ้นมาเลยนะคะ แสดงว่าเอ่อมี ธุรกิจต่างประเทศ ติดต่อค้าขายหรือติดต่อธุรกิจต่างประเทศจะรุ่งเรืองนะคะ หรือมีเพศตรงกันข้ามให้ความช่วยเหลือ และตรง นี้เป็นการเดินทางนะ เส้นเดินทางตรงนี้ มีกากบาท ให้ระวัง อุบัติเหตุหรือภัยทางน้ำหรือลื่นในห้องน้ำนะคะ ระวังด้วย ถ้ามีบุตรจะได้พึ่งค่ะ เส้นนี้บุตรพึ่งได้นะคะ มาดูทางด้านขวามือเช่นกันนะคะ เส้นชีวิตตอนเส้นชีวิตเนี่ย กับเส้นสมองติดกันตอนเริ่มต้นระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ยเป็นโซ่เป็นเกาะเป็นโซ่แสดงว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะเลี้ยงยาก หรือเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีชีวิตไม่ค่อยสุขสบายนักในยามเด็กนะคะ และก็เส้นชีวิตค่ะ ลงมานี่เลย นี่ แล้วก็เป็นเส้นลาภแนบ ได้โชคได้ลาภเนืองๆนะคะ บุคคลท่านนี้ได้โชคได้ลาภเนืองๆ แล้วก็มีเส้นหลักทรัพย์ แสดงว่า มีที่ดิน มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน คือเนิน เนินพฤหัสเนี่ยเขาจะเป็นรูปตาราง รูป รูปตาราง แสดงว่าเป็น มีทรัพย์สมบัติ มีที่ดิน มี เงินทอง เส้นสมอง เส้นสมองมาตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็แยก ตรงนี้นะคะ เส้นสมองแยกเป็นสอง สองทาง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วยังมีเส้นพุทธมานี่ค่ะ แล้วก็เส้นพุทธเนี่ย เป็นแนบเป็นลาภอีก เป็นลาภ เป็นโชคลาภอีก แสดงว่าการเจรจาหรือ เอ่อ ได้ลาภจากทางธุรกิจการค้า อันนี้อาจารย์ก็ใส่เส้นใหญ่ไปนะ จริงๆเขาแนบเป็นเส้นบางๆ เส้นบางๆนะคะ แล้วก็มีเส้นการเงิน ก็แนบๆอีก แล้วก็เป็นกาดอกจันนะ เป็น เป็นรูปดอกจัน ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียง ประสบผลสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้ว เอ่อ แล้วก็เป็นคนใจบุญเนี่ย อ่า ระหว่างมี มีเส้นตรงนี้ มีเกาะตรงนี้นะ ก็เป็นคนใจบุญชอบ เอ่อ ชอบทำบุญทำทานนะคะ เส้นเสาค่ะ เส้นวาสนาไปนี่เลยนะคะ มานี่ อ่า วาสนามีหลายเส้นอยู่ แสดงว่าธุรกิจการงาน อ่า มีหลายทางนะคะ แล้วก็ทางการเงินก็มาลักษณะแบบนี้ การเงิน ลักษณะออกมาเป็นตีศูนย์นะคะ แล้วก็เส้นตรงเส้นเสาเนี่ย ก็เป็นเส้นคู่ ธุรกิจการงาน มาหลายสายหลายทาง แล้วก็ทำอะไรก็มักจะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะมีอาวุธพระศิวะ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีกากบาทนะ มีกากบาท ตรงกลางฝ่ามือนี้ แปลว่าเป็นคนที่มีซิกเซนส์ สามารถมีลางสังหรณ์ แล้วก็มีพระเกศคุ้มครอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะคะ แล้วลักษณะเนินจันทร์อิ่ม เนินสุขอิ่ม ก็เป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ มีเส้นนี่ค่ะ มันนี่ลาย ก็มีเงินทองได้มาไม่ขาดสาย ไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ มีทั้งสองข้างเลยค่ะ ก้อยก็สั้นทั้งสองข้างนะคะ เพราะนั้นการเจรจาเป็นคนที่ เสียเปรียบการเวลาพูดเจรจาต่อรองอะไรจะเสียเปรียบผู้อื่นนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ ก็ให้ระวังเรื่องการเดินทางน้ำนะคะ หรือลื่นหกล้มในห้องน้ำ เป็นคนที่มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ ลายมือเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ อาจารย์ว่าทางไหนดี เพราะเส้นนี่สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ตรงนี้นะคะ แปลว่าเก็บเงินอยู่ มีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็โชคลาภต่างๆเนี่ยได้มาจากงานที่ทำ มีมีเส้นโชคลาภคู่ขนานกันในฝ่ามือเนี่ยมากเลยนะคะ มีหลายจุดเลยค่ะ เป็นคนที่มีโชคลาภหลายจุดนะ เท่าที่เห็นเนี่ยจุดที่หนึ่งตรงนี้ จุดที่สองตรงนี้นะคะ เป็นเป็นเส้นราบคู่ขนานกันไปนะมีโชคมีลาภอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆนะคะ เอ่อก็ให้ทำบุญบ้างนะคะ ทำบุญบริจาคอะไรชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะ ในปีนี้ก็ระวังโรคภัยไข้เจ็บเนาะที่บอกโรคหัวใจ โรคภูมิแพ้ โรคกระดูก โรคฟัน แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับการเดินทาง ระวังไม่ว่าจะทางรถทางเรือให้ระวังนะคะ แล้วก็มีกากบาท ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แสดงว่ายังมีหนี้สินอยู่นะ มีเส้นอุปถัมภ์นะ เส้นอังคาร เส้นอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือ ยามคับขันก็มีคนช่วยเหลืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นบุคคลมาช่วยนะคะ โชคลาภอยู่เนืองๆ แล้วในปีนี้อ๋อในปีนี้อาจารย์ลืมบอกไปว่า เอ่ออายุตกภพกระดุมพระ เดือนตกภพกระดุมพระ แสดงว่าในปีนี้เป็นคนที่โชคดี โชคดีในเรื่องการเงินการทอง เรื่องรายได้ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์สมบัติเป็นเงินเป็นทอง หรือได้เงินก้อนใหญ่ในปีนี้ เพราะว่าดวงอยู่ในภพกระดุมพระนะคะ ทั้ง ทั้งปีและเดือน ในเดือนนี้นะ เดือนมกราคมค่ะ มีโชคลาภ แล้วเป็นคนที่ มีโชคมีลาภอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาอุปสรรคบ้าง เป็นเส้นขวางในเนินอังคารก็ต้องให้ระวังตัวเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ ฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ